สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วครับ kaling วันนี้เรามาเปิดแพ็ค ฟานเบเคนบาวเออร์นะครับกองหลังของอ่า บาเยิร์นนะครับที่มันเปิดฟรีนะอันนี้คือผมไปเล่นกิจกรรมทุกอย่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเล่นมาจนครบแล้วนะขอรับหมดเลยนะครับทีเดียวนะ เนี่ยมันก็จะเหลือแค่พวกนี้นะแต่อีเวนต์อาทิตย์หน้านะที่จะเข้ามาให้ตามล่าต่อนะมาลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้ ผมจะได้เลยหรือเปล่านะครับฟานเบเคนบาวเออร์มาคัสรัดฟอร์ดลูก้าโมดิตนะครับผมแล้วก็ ตัวอื่นๆนะ เล่นคือเล่นกิจกรรมมาหมดแล้วนะทุกคน โอ้โหกว่าจะได้เปิดแต่ละใบมา ขั้นตอนแรกเลย ขอเป็นฟานเบเคนบาวเออร์ตัวเดียวพอ มาเปิด Player of the Week ฟรีก่อนนะ Player of the Week ฟรีขอเป็นตัวดีๆแล้วกัน เป็นแบบลาฟาซิวาอะไรอย่างงี้ได้ปะเขาบอกว่าตึงนักตึงหนา อาจจะหลายคนอาจจะอาทิตย์นี้อาจจะไม่ค่อยได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ค่อยได้ตามล่าแพ็ค Player of the Week นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีตัวจี๊ดจ๊าดเยอะนะส่วนตัวผมก็ล่าไปแล้ว ใครที่อยากไปดูก็ไปดูในช่องได้นะครับผม ลงคลิปไปก่อนหน้านะ เสื้อ โหไม่รู้จักเลยกูตัวอะไรก็ไม่รู้โห เอามาทำไมล่ะพี่มาไม่เป็นไรครับอันนี้ประเดิมไหม มามาลุ้นกันกี่ใบวะทั้งหมดยี่สิบสองใบปะยี่สิบสองใบครับ ฟานเบเคนบาวเออร์นะในแพ็คนี้ก็จะประกอบไปด้วยอ่า เดวี่นะมาคาร์ลฟอร์ดลูก้าโมดิตแล้วก็ฟานเบเคนบาวเออร์นะขอตัวเดียวแค่นั้นนะครับลั่นๆไป แบบดีใจอะของฟรีแจกฟานเบเคนบาวเออร์ขนาดนี้ มาตัวแรกขอมีแสงเลย มีแสงแบบนี้บางทีมีการ์ดไฮไลท์นะแบบนี้ยาวๆไปทุกคนยี่สิบสองใบใบแรกไม่ใช่การ์ดไฮไลท์ครับลุยซัวเรสโอ้โห โอ้โหอาทิตย์อยากให้มาไม่มาอาทิตย์นี้ไม่อยากให้มามาจังเลย ใบที่ยี่สิบเอ็ดครับ ใบที่สองไป มีแสงเหมือนกันมีผู้มีผู้ อย่างนี้น่าจะไม่ได้ปะ ข้ามปะ เอ้ยแต่ว่าก็ลุ้นไปก่อนทุกคนเผื่อแสงมันเปลี่ยนนะตุรกีนี่ไปเลยให้ไวไม่น่ามี มาลุ้นกันครับว่ายี่สิบสองใบผมจะได้หรือเปล่านะ ไอ ดี หลักด้วย ไอ ดี นี้ ขี้เกียจมาล่าอาทิตย์หน้าเอ้ยอย่างนี้ว่าไง ไม่มีแสงทองป่ะ มีแค่แสงด้านนอกโอ้โห โอ้ยตุรกีซาฮาวะเนี่ยไม่ใช่ ขอดีๆได้ป่ะขอดีๆมีทรงมีสูตรปะเนี่ยสิบเก้าใบออกสักตัวเถอะสี่ตัวเนี้ยอุโซเลสตัวหลังสุดเลย ลูก้าโมดิตก็ได้ไป มันมี ไอ ดี หนึ่งที่ได้รัดฟอร์ดไปแล้วไง รัดฟอร์ดก็ได้มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะ ลูก้าโมดิตก็ไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่นะเด็กมาดริดนะ แต่ฟานเบเคนบาวเออร์นี่คืออยากเอามารีวิวพี่ โอ้ตัวนี้ข้ามเลย skip เลยไม่มีแสงอะไรเลยเฮ้ย ขอดีๆได้ไหมพี่ออกวิ่งวิ่งออกมาได้ไหมพี่วิ่งออกมาได้ไหม โอ้ไปทำไมมัน <laughs> ทำไมเปิดไปแล้วตั้งห้าใบมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอะทุกคน โอ้ไม่มีแสงด้วยโอ้โหทุกคน เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้ว มาอีกสองใบถ้ายังไม่มีตัวไหนออกมานี่คือต้องไปรีรหัสแล้วแป๊บนึง เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วทุกคน กูว่าอาทิตย์หน้าแน่เลยลางกันอาทิตย์นี้ดูทรงแล้ว เฮ้ย ใครเปิดสี่ห้าใบได้ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยทุกคน ที่ผมเปิดไปจะสิบใบแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ โอ้พี่พี่อะไรให้ผมเนี่ยพี่ ว่าต้องไปขายทิ้งแล้วไม่ไหวแล้ว เหลือสิบห้าใบมาครึ่งทางอ่ะเอ้ย พี่ยังไม่ออกเลยนะ เฮ้ยถึงจะเป็นของฟรีที่ได้แน่นอนก็ตามเหอะมันก็ออกง่ายๆหน่อยเถอะ โอ้แต่ละตัวออกมาคืออย่างเกลือ ขายทิ้งเลย โอ้โหเอาดีๆเอาดีๆพี่โคดีๆพี่ ต้องเปลี่ยนทีมปะ เปลี่ยนให้มันเป็นแบบว่า ฟูตำนานอะฟานเบเคนเบลเออร์มันถึงจะแบบว่า อยากมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ย เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆฟานเบเคนเบลเออร์เพื่อน ขอละ ดีๆหน่อยเหอะเพื่อน มาเลยมาตัวเดียวก็ได้มาตัวเดียว มาแบบไม่ตั้งตัวไม่แบบตั้งตัวไม่ตั้งตัว ไม่ตั้งตัวโอ้โห เฮ้ย กูว่ายี่สิบสองตัวไม่ออกสักตัวแน่เลยดูทรงเนี้ย โอ้โหดูดิ เฮ้ยมันมันเกินไปเปล่าพี่ เฮ้ยพี่เดี๋ยวขอขอเถอะเหรอพี่ขอขอขอพี่ผมจะได้ผมจะได้เล่นพี่ ขอเถอะพี่ ไฮไลท์สวยๆพี่ผมขอละพี่ เฮ้ย มีเขียวๆมาแล้วเรียบร้อยครับการไฮไลท์ครับมาลุ้นกันครับว่าได้ตัวอะไรครับมาคาร์ดรัดเสื้อแดงสวยครับมาคาร์ดรัดฟอร์ดโอเคได้รัดฟอร์ดมาแล้วจี้ รัดฟอร์ดมาแล้วจี้ โอเคได้รัดฟอร์ดแล้วจ้า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วกันสำหรับรัดฟอร์ดมันน่าจะจะเปิดได้ทีละเก้าบงเก้าใบอะไรอย่างงี้เนาะ มารัดฟอร์ดมาแล้วตัวแรกมาถือว่าประเดิมได้ดีนะรัดฟอร์ดนะ มาต่อไปขอเป็น ตำนานเลยอ่ะฟานเบเคนบาวเออร์ไป ต้องสองตัวนะต่ำๆต้องสองตัวนะอาทิตย์นี้นะเอ๊บ เอ๊บเขียวไหม เขียวไหมมีผู้แบบนี้เขียวไหมเขียวด้านในไปไฮไลท์แบบมีแสงเลเซอร์ไปโอ้โหจบ จบจัด ไข่ปะเนี่ย เฮ้ยคลิปมันยาวแล้วเนี่ยได้ปะเนี่ยจะได้ปะเนี่ย เอาดีๆ เอาดีๆไม่มีแสงกูข้ามให้ไวเลย โอ้โห กี่ตัวแล้วเนี่ยเหลือสิบเอ็ดใบครับ มา มาลั่นไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ สิบตัวสุดท้ายทุกคนผมว่าต้องมีอีกสักตัวไป สิบตัวสุดท้ายบางคนนี่คือเหมาเลยแบบ สี่ตัวเลยนะเหมาสี่ตัวแบบจบๆไปเลยอ่ะเปิดแบบว่าไม่ต้องเป็นต้องเปิดยี่สิบสองครั้งเหมือนผมอ่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่มาอีกเหรอจาน นี่กูข้ามรัวๆแล้วนะจาน เฮ้ยใครเปิดสี่ห้าใบได้คอมเมนต์หน่อยทุกคนเฮ้ย เอ้ยผมไม่ใช่แล้ว กูว่าไม่ใช่แล้ว นากามะอะไรก็ไม่รู้แต่ละตัวมา แปดใบแล้วเร็วๆเร็วๆ ขออีกสองตัว ขออีกสองตัวได้ไหมโอ้โหรัดฟอร์ดมาตัวเดียวกู ทาดิสด้วย ได้ทาดิสมาอีก ฟานเบเคนบาวเออเพื่อน มาเหอะเพื่อน กูขอร้องมึงละ กูขอร้องเลยเพื่อน กูขอร้องเลยเพื่อนลั่นจบ มาร้อยเปอร์เอ้ยเขียวมาโอเคอย่างน้อยได้การไฮไลท์มาโอเคมาลูก้าโมดริชไหมเดวี่เหรอ อ่าเดวี่ครับผมโอเคอย่างน้อยได้สองตัวนะ ได้สองตัวนะยังมีลุ้นนะยังมีลุ้นนะ โอเคโอเค โอเคอยู่โอเคอยู่อ่ะ มาสองตัวแล้วเหลือหกใบผมว่าต้องมีตัวที่สามอ่ะทรงนี้เผลอๆได้หมดทุกตัวนะเนี่ย เฮ้ย ออกดีฟานไปเก้นว่าเออเพื่อนมาเลยเดวี่มาแล้วอ่ะเนี่ยเหมาจะหมดแล้วนะจะดำหมดแล้วเนี่ยด้านแถวสองเนี่ย ไปแล้วล้านไปให้มันจบอาทิตย์เดียวจะได้ไม่ต้องเข้ามาอีกไอไอดีนี้โอ้โห ข้ามให้ไว ใครวะเนี่ย นักเตะไทยด้วย ไปห้าใบสุดท้าย โอ้โหกูให้ข้ามให้ไวเลย เฮ้ยจอร์แดนเฮนเดอร์สันว่ะ เอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆเพื่อนสี่ใบสุดท้ายแล้วเพื่อน เอาดีๆมีผู้มีผู้นะเอามาลุ้นกันมาลุ้นก่อนนะใบนี้เผื่อเปลี่ยนเป็นแสงสีทองด้านในนะ กูข้ามเลยไม่น่าใช่ โอ้โหใครวะเนี่ยแสงสีทองไหมล่ะสามใบท้ายทุกคนแป๊บเดียวเองนะเนี่ยกูยังไม่ทำอะไรเอาเอาเกมบั๊กเกมบั๊กเกมบั๊กอย่างนี้ต้องเปิดเลยเกมบั๊กอย่างนี้ต้องเปิด บั๊กจริงใครก็ไม่รู้ บิมยองอะไรไม่รู้ กูจะรู้อ่ะเอาดีๆสองใบท้ายเอาจริงเอาอีกสักตัวอีกสักตัวได้ไหม เอ้ย โอ้โหแสงมาแต่แบบไม่มีแสงด้านในสีทองหรือว่ามันจะเป็นเปลี่ยนด้านในไหม กูไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละ ตกใจนึกว่าได้สามตัว เฮ้ยผมว่าต้องมีคนได้สี่ตัวผมดูทรงอะแต่ไม่ใช่ผมแน่นอนอะดูทรงแล้ว โอ้เรียบร้อยกูข้ามไม่ไหวเลย ได้สองตัวว่ะทุกคนโอ้ได้คาวานี่มาด้วย ผมได้สองตัวว่ะต้องรอลุ้นอาทิตย์หน้าเพิ่มเติมอ่ะทุกคนมา โอ้โหเซ็งเลย ได้มาคาร์รัสฝืดมานะครับแล้วก็เดวี่นะ โอ้โหนอกนั้นนี่คือต้องขายทิ้งนะ เปลืองพื้นที่เชฟหายเลยนอกนั้นเนี่ย ทำไมพี่โคเขาไม่แจกไปหมดเลยวะ มาทุกคนใครเปิดได้กี่ตัวหรือว่าเปิดทั้งหมดยี่สิบสองตัวแล้วได้ตัวไหนบ้างลองคอมเมนต์มาดูหน่อยครับทุกคน ส่วนตัวได้มาแค่สองตัวนะคือมาลาคัสรัดฟอร์ดและก็เดวี่ก็มานี้คลิปนี้นะครับผมมันการเปิดแพ็คแบบว่าตามจริงมันก็ได้ทุกตัวแหละแต่อยากมาเปิดโชว์เฉยๆว่ากิจกรรมมันเล่นได้หมดเลยนะทุกคนอย่าลืมมาเล่นกันนะครับแจกฟรีของดีๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียดายทีหลังนะที่ไม่ได้เล่นไปนะครับผม มาเปิดส่งท้ายก่อนปิดคลิปมาตูรามไป ตูรามแบบลั่นๆแบบไม่ต้องแบบพูดพร่ำทำเพลงเยอะร้อยทอง โอ้โหข่าวจั๊ว โอ้โห ข่าวจั๊ว โอเคครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับเดี๋ยวถ้าเปิดได้ตัวไหนเดี๋ยวเอามารีวิวให้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ